ลูกชายอืม
ลูกชาย ก็ยังดีที่เรา
นะฮะ
ค่ะ
ได้ได้อานิสงส์บ้างมีฮะยังมีบ้างก็ในบางขณะก็เรารู้สึกว่าเรากำลังต้องการเนี่ยบางทีมันจะมาพอดีจะมี
โอเค ครับ
แก้วกาแฟมาวางมีอะไรมา
ค่ะ
โอ้นะฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็ ก็ค่อนข้างจะเป็นความโรแมนติกที่ที่ที่ไม่ตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ทำอะไรที่ที่ที่เป็นไปเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ในในลักษณะของเหมือนเหมือนการทำละคร
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ให้มันเน่าแล้วก็ทำให้เรื่องเน่าทั้งหลายเป็นเรื่องปกติซะแต่ดูแล้วอิ่ม
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ฟังแล้วยังอิ่มเลย
ค่ะ
น่ารักไหมทั้งคู่
น่ารักเป็นแบบโรแมนติกเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถามคุณพ่ออีทนิดนึงค่ะถ้าแบบว่าอยากจะพาคุณแม่นุ้ยไปสวีทไปเที่ยวสักที่
น่ารัก ครับ
แม่นุชแม่นุช
อ่าคุณแม่นุชนะคะไปเที่ยวสักที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
อยากจะพาไปที่ไหนดี
ข้ามทางนี้เขาบ้างไหมเนี่ย
ยังเขาเขาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ใช่
สคริปต์สคริปต์เขาสคริปต์เขาสคริปต์เขา
เอา เอาเอาคู่รักตัวอย่างก่อนนี
อยากจะพาไปเที่
ครับ
่
ยวเหรอฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือว่า ด้วยความจริงไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราถูกจ้างมางานนี้แล้วก็มามาพูดถึงถึงถึงจังหวัดนี้นะ
ครับ
หนุ่มตามสาว
เหมือนทะเลตามจันทร์
กระต่ายกระต่าย
เอาเลยอย่าร้องเลย
เหมือนกระต่ายตามจันทร์
คือ
ให้คนอื่น
จะเห็นความรัก
ทำไปฝัน
งัดกันอีก
อ่ะ
แสงจันทร์ชายทะเลหนวดนี่เป็นเพลง
แล้ว
ค่ะโอ้น่ารักอ่ะ
ที่เพราะมากและเหมาะกับตรงนี้หลังจากที่เขาจีบกันเสร็จเรียบร้อยสมัยกฤษณา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะเขาก็อกหักหัวหินหัวหินสิ้นมนรัก
ค่ะ อ๋อ
จากไปกลับมาผิดหวัง
โอ้
ฟังทาทาเขาร้อง
โอเค
เขาเกิดไม่ทัน
เอาเป็นว่านี่แหละครับคือคู่รักตัวอย่างสี่สิบกว่าปี
ความน่ารักใช่
เขาเขาร้องเนี่ยเพลงเนี้ยสมัยก่อนเขาเป็นทอมเป็นผู้ชาย
ค่ะ นี
ไม่เห็นนะ
่
นะครับนี่คือตัวอย่างคู่รักสี่สิบกว่าปีนะครับนี่คือความน่ารักของอ่าคุณพ่อพยินแม่นุชนั่นเอง
ใช่ค่ะ คุณพ่ออีทแล้วก็คุณแม่นุชนะคะนี่
นะครับนี่แหละสี่สิบปีมีทั้ง
ไปกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่สมัยเด็กๆกันนะคะ มันก็เป็นความทรงจำที่ดีสำหรับพาตลอดเวลา พอเรามีครอบครัวเราก็อยากจะพาไปรื้อฟื้นแบบความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกตอนเด็ก ๆ ที่เรารู้สึกอบอุ่น แล้วเราก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะไปสร้างกับสามีของเราแล้วก็ลูกของเราด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ตอนปีใหม่นะคะทาก็ไปปานาวีกับกับหมอแล้วก็บอกหมอบอกว่า คืออยากไปแล้วอยากตื่นมาแล้วเจอเจอทะเลสวยๆเลย อยากเจออยากอยากอยู่หน้าหาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ตัวเราเองก็มีน้องก็ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินไปไหนได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เราอยากจะสร้าง
ค่ะ
memory ของครอบครัวเรา ก็เลยขับกันไป แล้วก็ถนนเนี่ยสวยเหมือนที่คุณแม่ว่าจริงๆนะคะยังสวยอยู่ถึงแม้ว่าตอน สี่สิบห้าสิบ ปีนั้นก็ยังสวยเห็นเห็นต้นไม้อะไรสวยตอนนี้
ยัง ยังมีผีหลอกอยู่ไหมครับไม่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เพราะผัดกันขับตื่นทั้งคู่
อันอันนี้อันนี้ที่จะขอให้สา
เขาตื่นทั้งคู่ไม่ไม่มีใครหลับ
โอเค
จะบอกว่าให้สามีวนกลับไปเอง
ค่ะ
เพราะอยากกลับไปไม่อยากทำงานแล้วโอเคครับ
อยากกลับไปเองไม่อยาก วน
เออวนวนกลับไปอยากเที่ยวต่อนะคะอ่าค่ะ
อยากเที่ยวต่ออยากไปต่ออย่างนี้ ก็ก็เป็นความสุขที่ที่เราเราเราสัมผัสได้เนอะระหว่างครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับอ่าอ่าคนทั่วไปอย่างอย่างผมเองเนี่ยรู้จักประจวบก็บางทีก็จะรู้จักแค่หัวหินนะครับแต่ทาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่แนะนำปราณบุรีว่าจริงๆแล้วประจวบมันมีอะไรมากกว่าหัวหินนะครับเขาก็แนะนำปราณบุรีเราก็ยังไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ก็เคยไปกันนานแล้วนะสิบสิบ
ค่ะ
สิบ
ปีที่แล้วเอ่อเกือบเกือบสิบปีที่เราก็ไปกัน
เกือบเกือบสิบปีแต่ว่าพาไปไปก่อนหน้านั้นใช่
ใช่แล้วก็เราก็ยังรู้สึกถึงเอ่อมนต์เสน่ห์ว่ามันเป็นที่ที่เล็กๆแล้วก็มีชายหาดที่ยาวสุดลูกหูลูกตา
สวยสวย
แล้วก็เป็นสงบสงบมันก็จะแตกต่างจากหัวหินนะครับมันก็เป็นเสน่ห์
เป็น family ใช้คำว่าเป็น family
เสน่ห์ของเขาอีกอีกอย่างหนึ่งนะและตอนนี้ก็เริ่มมีร้านอาหารน่ารักน่ารักหลายๆร้านนะครับเก๋ๆเป็นร้านอาหารอร่อยอร่อยอร่อยแล้วก็มีคาเฟ่ให้นั่งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ โอ้มี
ร้านที่เราไปเนี่ยน่ารักมาก
มีมีที่ไหนบ้างให้พี่ทาทาแนะนำนิดนึงดีกว่า
ปานเบอรี่นะ
เออ มีปานเบอรี่ปานเบอรี่เป็นเป็นร้านร้านหนึ่งซึ่งน่ารักมากคือเจ้าของเนี่ยจะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม น่ารักมาก ใช่
โอ้โหติดมาก
ค่ะ
เพราะว่าเขา
ใช่
ครับ
อยู่กรุงเทพ
เขาอยู่กรุงเทพ
อ๋
อยู่กรุงเทพกัน
แล้วเขาขับรถ
อ
เป็นเพื่อนเป็นกลุ่มเพื่อนกันแล้วเขาก็ขับรถกันลงไปทุกอาทิตย์เพื่อจะไปเปิดร้านแล้วก็ทำทำอาหารเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ง่ายๆ
ใช่
แล้วก็จริง
แล้วก็มีบ้านดินบ้านของเขาก็จะทำมาจากดินอะไรเงี้ย
ๆใช่ทำมาจากดิน
อื
ทำให้อยู่แล้ว
แล้วก็ถ้า
ม
เย็น
ถ้าเกิดขับรถไปอีกหน่อยอันนี้ตรงเลียบไปชายหาดนะคะจริงๆแล้วตรงที่เดินริมชายหาดตรงนั้นน่ะสวยมากเลยเราเราเรา
ครับ
เออ
ยังเรายังจอดรถถ่ายวิดีโอกันเลยเนาะ
ใช่ใช่
นี
แต่ดีมากเล่ยค่ะความรู้สึกน่ารักแล้วก็แล้วก็ทะเลทะเลก็แบบว่าทะเลก็สวยสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีสงบ
ครับ ครับ
ค่ะ
มากเลยแล้วคนคนก็เดินไปเดินมาแล้วแล้วเวลาไปเดินเดินหาดที่ปราณหรือที่หัวหินก็ตามเนี่ยจะสังเกตได้อย่างหนึ่งที่น่ารักกันนะคะเราจะสังเกตได้ว่ามีคุณพ่อคุณแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยมักจะแบบว่ามันนั่งเล่นก่อทรายก่ออะไรกันอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ทะเลบางที่ทะเลแบบไกลๆมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้จะเป็นพวกวัยรุ่นซะมากกว่าแต่อันนี้มันยัง่
ใช
เราจะเป็นแสงสีเป็นสถานบันเทิงไปเกาะเกาะนี้เกาะสินใช่ไหมครับถ้า
เป็นแบบเป็นครอบเป็นครอบเป็นครอบ อันนี้
เกาะ
แถวอื่น
ค่ะ
ทราย
ใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะแต่ว่าประจวบเกาะทราย
ค่ะ
ประจวบก่อทราย
นะครับ พ่ออีครับโอเค
นี่ก็จะเห็นครอบครัวแล้วก็เป็นแบบทะเลส่วนตัวนิดนึง ได้พักผ่อนเต็มที่ แสดงว่าพี่หมอพาน้องทาทาไปเที่ยวบ่อยใช่ไหมคะ พาพี่ทาทาไปเที่ยวบ่อยเที่ยว
ก็
ก็ก็ตอนท้องตอนท้องเนี่ยเรา
ทะเล
ตอน
ไปประจวบทั้งหมดสี่ครั้ง
ใช่
อืม
ตอนท้องเนี่ยไปประจวบทั้งหมดสี่ครั้งไปไปหัวหินกันสามแล้วก็ไปปราณแล้วก็จบปีก็ตอนนี้ก็เรวันนี้ค่ะเรครบรอบ
ถือ
ครับ
ยี่สิบแปดวัน
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรยี่สิบแปดวันก็เดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งก็ว่าจะพาเขาไปอีก
โอ
โอ้
คือน้องๆเด็กๆนะคะจะได้รับแบบเอ่อ